คือจุดประสงค์ของ curve ตัวนี้มันเอาไว้ดูว่าเทคโนโลยีไหนที่มันกำลังอยู่ในช่วง innovation stage หรือเทคโนโลยีไหนที่อยู่ในช่วง production ที่มันมีคนแบบใช้งานไปเยอะแยะมากมายแล้วอ่าหรือว่าตรงไหนเนี่ยมันยังเป็นจุดที่เทคโนโลยีที่มันแบบคนคาดหวังเยอะ แล้วยังไม่ได้ตามเป้าเนาะ ผมจะมาแนะนำอย่างนี้ก็คือหลักเราก็คงมาดูว่าโอเค ใช้เป็นเกณฑ์เบื้องต้นได้ ว่าเทคโนโลยีไหนเนี่ยมันแบบเราควรยังไม่ลงทุนกับมันมากนัก หรือเทคโนโลยีไหนที่คนมันคาดหวังสูงไป และกำลังแบบน่าลงทุน ซึ่งส่วนใหญ่นะ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะลงทุนในเทคโนโลยีที่อยู่ใน curve ตัวนี้ curve ที่คนมันกำลังแบบลดความคาดหวังลงแล้ว แล้วมี use case การใช้งานพอที่จะเป็น innovation ได้ เพราะว่าถ้าเราเอา innovation จ๋ามากเกินไปที่มันต้องใช้เวลาพัฒนาเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนาหรือว่าอาจจะถึงฝันได้ยากนะ แต่ถ้าเรา เล่น curve กำลังดีในแบบช่วงประมาณนี้ มันก็มีโอกาสที่เราจะได้ innovation ที่สดใหม่ในตลาด แล้วก็ go on production ได้ด้วย อันนี้ก็เป็น trick ในการใช้ตัว Hype Cycle ครับ